ตัว GLORY เนี่ยเดินอยู่ประมาณ 4 ขานะครับ ขาแรกคือ Main Business ที่เป็นแพลตฟอร์มอ่านเขียนหนังสือออนไลน์นะครับ คือ Megabook แล้วก็ gnovel.com นะครับ ขาที่ 2 คือ Main Business Prototype นะครับ คือการทำ Prototype ต่อยอดจากตัว Main Business นะครับ ที่ตอนนี้ก็คือจะมีตัวที่ส่งออกวรรณกรรมนะครับนิยายไทยไปต่างประเทศตอนนี้มี prototype ออกไปแล้วประมาณ 3-4 เรื่องนะครับ มียอดอ่านรวมประมาณ 2 ล้านกว่าครั้งในต่างประเทศครับ โดยเริ่มที่ภาษาอังกฤษก่อนนะครับ และอนาคตก็คือจะเปิดแพลตฟอร์มเพื่อที่จะต่อยอดจากตัวคอนเทนต์เนี่ยนะครับ มีแพลตฟอร์มที่ scale up ไปยังต่างประเทศมารองรับครับ ขาที่ 3 ครับก็คือNew Line Business ในเครือบริษัทนะครับ New Line Business ในเครือบริษัทเนี่ยตอนนี้ก็คือจะมีเกมออนไลน์นะครับที่เตรียมที่จะเปิดตัวประมาณช่วงปลายไตรมาส1นะครับที่จะถึงนี้ครับ และเดี๋ยวก็จะมีตัวอื่นอีกนะครับที่เป็น New Line Business ของบริษัทครับ และจะมี 4 ครับก็คือตัวของ SME แล้วก็ Startup Investment นะครับก็คือเข้าไปร่วมลงทุนนะครับแล้วก็พร้อมกับสนับสนุนนะครับ Startup แล้วก็ SME ให้เติบโตนะครับ ในส่วนนี้เองเราก็มีแผนว่าภายใน 3-5 ปี ก็จะลงทุนประมาณ 8-12 บริษัทครับ โดยตอนนี้มีอยู่แล้วประมาณ 3 บริษัทครับผมครับ โดยกลุ่มธุรกิจที่เราสนใจจะไปลงทุนนะครับ รวมถึงที่จะพัฒนา New Line Business เองด้วยนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น Tech นะครับ Media Healthcare แล้วก็ Lifestyle ครับเป็นหลักครับ ในช่วงปีที่ผ่านมานะครับที่ไปลงทุนกับ ประมาณ 3 บริษัทนะครับ ก็มีการบันทึกทั้งในส่วนของรายได้นะครับ แล้วก็ ผลตอบแทนที่เป็นกำไรกลับมา ในโมเดลนี้เนี่ยมันจะมีบางที่ที่อาจจะขาดทุนนะมีบางที่ที่กำไรนะครับหักลบกลบกันแล้วเนี่ยเราจะได้กำไรสุทธิจากการไปลงทุนตรงนี้ประมาณ 8 ล้านบาทครับ ธุรกิจอ่านเขียนหนังสือออนไลน์เนี่ยเราก็มองว่าเนื่องจากว่าเทรนด์ของโลกปัจจุบันเนี่ยมันก็ move ไปในขาที่เป็นดิจิตอลนะครับที่จริงๆเนี่ยมันก็ move มาสักระยะแหละ เพียงแต่ว่ายังจะมีเรื่องของความเคยชินของคนนะครับ ให้ลองนึกถึงว่าสมมติว่าเราเคยชินกับการอ่านหนังสือเล่มมาตลอดเนี่ย ซึ่งต้องเรียนอย่างนี้ว่าจริงๆ ขาสองขาเนี่ยทั้งหนังสือเล่มแล้วก็ออนไลน์เนี่ยมันไม่ได้แข่งกันทีเดียวนะครับมันมาเสริมกันและกันนะครับเพราะว่ายุคใหม่เนี่ยอาจจะเคยชินกับการที่อ่านหนังสือในรูปแบบที่เป็นดิจิตอลนะครับดังนั้นเนี่ยพอคนยุคนี้เติบโตขึ้นมานะครับเติบโตขึ้นมาเป็นวัยที่มีกำลังซื้อแล้วเนี่ยเขาก็จะมีแนวโน้มที่จะเคยชินในลักษณะนี้มากกว่านะครับดังนั้นจริงแพลตฟอร์มอ่านเขียนหนังสือออนไลน์เนี่ยมันคล้ายๆกับเป็นร้านหนังสือมากกว่านะครับเป็นที่ที่สามารถเอาหนังสือมาวางขายบนออนไลน์ได้แบบง่ายขึ้นนะครับโดยที่ไม่ต้องไปผลิตเองทำเองนะครับแบบไม่ต้องไปเปิดเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเองนะครับแล้วก็มีฐานคนเข้าใช้งานอยู่แล้วนะครับซึ่งขาเนี้ยมันก็จะเติบโตขึ้นแล้วก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับกับวงการหนังสือครับ คือเราวางแผนการเติบโตเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ประมาณ 20-50% ต่อปีนะครับดังนั้นในการลงทุนแต่ละอย่างเนี่ย มันอาจจะมีบางอย่างที่ success แล้วบางอย่างที่ fail แล้วบางอย่าง success นะฮะมันก็มากบๆกันนะครับแต่ทั้งนี้เวลาที่ fail เนี่ยเรามีการ limit ความเสี่ยงให้มัน fail แล้วเสียไม่เยอะนะครับแต่เวลา success เนี่ยอาจจะได้ในสัดส่วนที่เยอะกว่านะครับซึ่งเวลาที่ success เนี่ยเราพยายามวางเป้าว่า success 1อย่างอาจจะได้ประมาณ 10-20% นะครับของรายได้ ดังนั้นเราก็เลยมองการเติบโตในภาพรวมของบริษัทที่ประมาณ 20-50% ครับผมในปีนี้ครับ เรามองว่าเทรนด์ของโลกอนาคตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะผันผวนนะครับจริงๆอย่างเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของ AI แล้วก็ควอนตัมนะครับที่จะทำให้ มันอาจจะผันผวนมากๆนะครับซึ่งจริงๆอาจจะไม่ได้กระทบเฉพาะกับตัวธุรกิจเรานะครับแต่ผมคิดว่า สิ่งที่เราต้องทำในตอนนี้ก็คือเราต้องรีบปรับตัว นะครับเราต้องรีบปรับตัวให้เร็วที่สุดนะครับในธุรกิจที่เราไปลงทุนเองเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะเป็นธุรกิจที่เป็น New S Curve นะครับจริงๆกลุ่มที่เราไปลงทุนเราจะพยายามมองพวกที่เป็น New S Curve อย่างเช่นบริษัท Cyber Security นะครับไม่ว่าอนาคตเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบไหนนะครับอาจจะเป็น AI Quantum หรือจะเป็น Blockchain เป็น Metaverse อะไรต่างๆที่เข้ามานะครับที่ทำให้เทรนด์ธุรกิจต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไปหรือรูปแบบการดำเนินธุรกิจมันเปลี่ยนไป หรือ มีความเสี่ยงใดๆเกิดขึ้นเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าเทรนด์มันยังไปอยู่ในขา tech อยู่ มันก็ต้องมีขาป้องกันด้วยนะครับซึ่ง Cyber Security เนี่ยก็เป็นขาหนึ่งที่จำเป็นนะครับคล้ายๆกับสร้างบ้านแล้วก็ต้องมีกรนะครับต่อให้อนาคตมันจะไปในรูปแบบไหนเนี่ย Cyber Security ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ และในขาของแพลตฟอร์ม media อ่านเขียนหนังสือออนไลน์ถ้าเกิดว่าเราดูตั้งแต่ยุคอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับจริงๆพวกคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ หายไป มีแค่ช่องทางเท่านั้นที่ถูกปรับเปลี่ยนนะครับในอดีตมันอาจจะเป็นเทค เป็นกระดานวาดเขียนนะออกมาเป็นหนังสือมาเป็นดิจิตอลนะฮะหรือถ้าเป็นพวก Image ก็ มีเป็นรูปวาดรูปถ่ายใช่ไหมฮะเป็นวิดีโอ อยู่บนออนไลน์อยู่บนออฟไลน์มาเป็นออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันแค่เปลี่ยน channel แต่ว่าสิ่งนี้ มันยังอยู่เสมอนะครับดังนั้นคิดว่า ในแง่นี้เนี่ยตัวธุรกิจอยู่ที่ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้เร็วเพียงพอหรือไม่นะครับและ มีกระแสเงินสดหรือกำลังคนที่รองรับไว้เตรียมพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับซึ่งตอนนี้ GLORY เองก็ได้วาง เรื่องเหล่านี้เนี่ยเพื่อรองรับต่อการเปลี่ยนแปลงในอนาคตไว้ระดับหนึ่งแล้วครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ผมคิดว่าในการทำสตาร์ทอัพนะครับสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยมันจะมี อุปสรรค random มาเสมอนะครับมันจะมีเสมอถ้ามีระยะเวลาที่เพียงพอเนี่ยจะมีอุปสรรค random เข้ามานะครับ ทีนี้การทำสตาร์ทอัพหรือธุรกิจเปอร์เซ็นต์ success rate ของมันเนี่ยอยู่ประมาณตีว่า 10% ที่อยู่รอด และอาจจะ 1-3% ที่ อาจจะเรียกได้ว่า success อย่างเงี้ยนะครับ เท่ากับว่า probability ที่จะสำเร็จเนี่ยมันต่ำนะจริงๆแล้วนะครับดังนั้นหมายความว่าแต่ละคนเนี่ย อาจจะเจออุปสรรคที่ไม่เหมือนกันหรอก แต่ทุกคนจะเจอสิ่งสำคัญก็คือว่านอกเหนือจากขาที่เราบุกตะลุยแล้วเนี่ยควรจะเตรียมพร้อมในขาของการ defend ไปด้วย เพราะเรา predict ได้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอุปสรรคขึ้นนะ เราอาจจะไม่รู้หรอกอุปสรรคมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ การที่เรา predict และเตรียมทางป้องกันไว้เนี่ยมันจะทำให้ long term เนี่ยมันมั่นคงขึ้น พยายามมองใน way ที่ ไม่ถึงกับโตไปอย่างเดียวโดยไม่ป้องกันเลยนะครับ ให้พยายามมองขาป้องกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันความเสี่ยงระยะยาวแล้ว มันเป็นสิ่งที่มันคาดการณ์ได้อยู่แล้วว่าจะมีอุปสรรคเกิดขึ้น โดยที่ไม่ต้องรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่เราจะรู้ว่ามันจะเกิดขึ้น แล้วเราควรจะเตรียมอะไรไว้ก่อน อย่างน้อยในภาพใหญ่เรื่องกระแสเงินสดที่เป็นจุดตายของสตาร์ทอัพคือขาดกระแสเงินสดอย่างเงี้ยครับทำยังไงให้ยังมีอยู่อะไรเงี้ยนะฮะ พวกนี้ผมคิดว่าถ้าเรายังรอดอยู่เนี่ยเราก็มีโอกาสอยู่เสมอ นะครับ ก็เป็นสิ่งที่อาจจะ ฝากสตาร์ทอัพครับ แล้วก็คิดว่าในการเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะครับในการที่จะระดมทุนนะครับ นอกเหนือจากการระดมทุนจากซีรีส์ ABC นะครับก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่ามันอาจจะขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของแต่ละท่านนะครับว่า เพราะอะไรถึงจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ ต้องการเงินทุนไปทำอะไร ได้เงินทุนแล้วจะไป scale up ยังไงประมาณนี้ครับ แต่เชื่อว่าสตาร์ทอัพส่วนใหญ่ในยุคนี้ครับก็เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นธุรกิจที่สเกลได้อยู่แล้ว ถ้ามีเงินทุนเพิ่มนะครับ ก็ดีครับก็สนับสนุนนะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ทุกวันนี้ก็ลงทุนกับสตาร์ทอัพด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคิดว่าเอ้ยต้องการ VC ต้องการคนที่จะแบบมาซับเรามา support เรานอกจากเรื่องเงิน แต่ว่า อาจจะมีเรื่องอื่นเรื่อง Network Connection การให้คำแนะนำเรื่องของการตลาดนะครับ พวกนี้เนี่ยสามารถที่จะติดต่อเข้ามาหา GLORY ได้นะครับ อย่างนี้ครับในแง่ของ CEO เนี่ยผมก็จะพยายามอย่างเต็มที่นะครับเพื่อให้บริษัทเติบโตอย่างรุ่งเรืองแล้วก็มั่นคงยั่งยืนนะครับแล้วก็ในปีนี้เองก็จะมีปันผลอยู่ที่ 0.06 บาทต่อหุ้นนะครับเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เตรียมที่จะเข้าประชุมผู้ถือหุ้นนะครับ ทางนี้เนี่ย ในแง่ของการเติบโตของบริษัทเนี่ยอยากให้มองที่ process ของบริษัทครับว่าตอนนี้เราเดินอยู่ประมาณ 4 ขานะครับ เวลาที่ซึ่งผมก็จะบอกอย่างนี้ว่า เราเดินในแง่แบบที่ เราพร้อมที่จะล้มได้ลุกได้สำเร็จได้แล้วก็ล้มเหลวได้เช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยในสิ่งที่เราทำเนี่ยมันอาจจะมีบางอย่างที่ success อย่างที่ fail แต่ในระยะยาวเนี่ย มันก็เป็น process ที่จะทำให้มันเติบโต เพราะว่าเวลาเราแพ้เนี่ย อาจจะเสียน้อยนะครับเราได้แล้วได้เยอะแล้วเราทำหลายอย่างนะครับ เวลาที่อะไรที่ success เราสามารถที่จะ scale up ได้นะครับ ก็ อาจจะฝากถึงทางท่านลงทุนว่าอาจจะ มองใน process นี้นะครับเห็นใน process นี้แล้ว ลองดูว่าเราโอเคกับ process ลักษณะนี้ไหมนะครับมันอาจจะมีความผันผวนเกิดขึ้นก็ได้ ถ้าเกิดว่า มัน fail แต่สุดท้ายใน long term มัน fail แล้วมันเสียไม่เยอะ มันอาจจะมีบางอย่างที่ success เวลา success เรามองว่า1 success มันได้ 10-20% นะครับและ success แล้วมัน scale ได้นะครับอันนี้เป็นแนวทางในการดำเนินธุรกิจปัจจุบันนะครับซึ่ง คิดว่าจะเป็นแนวทางที่ใช้ดำเนินธุรกิจต่อไปครับขอบคุณครับ